สถานการณ์สมมุติการฝึกซ้อมแผนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2012 Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus MERS Coronavirus ภูมิหลังการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2012 องค์การอนามัยโลกได้รับแจ้งผู้ป่วยยืนยันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2012 ตั้งแต่เดือนกันยายน 2555 จนถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2556 รวมทั้งสิ้น 136 ราย เสียชีวิต 58 ราย
Of most concern, however, is the fact that the different clusters seen in multiple countries increasingly support the hypothesis that when there is close contact, this novel coronavirus can transmit from person to person.
พบรายงานจาก 9 ประเทศได้แก่ จอร์แดน ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี ตุนิเซีย และอิตาลี สำหรับประเทศไทยในขณะนี้มีผู้แสวงบุญชาวไทยมุสลิมเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์จำนวนประมาณกว่า 10,000 ราย 80% อยู่ใน 14 จังหวัดทางภาคใต้ โดยส่วนใหญ่มาจาก 5 จังหวัดหลักคือ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา และสตูล อีก20%มาจากทั่วประเทศรวมทั้งกรุงเทพมหานคร โดยกำลังจะเดินทางกลับมาประเทศไทยในระหว่างปลายเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2556 สถานการณ์สมมุติที่ 1 พบผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2012 Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus MERS Coronavirus รายแรกในประเทศไทย ปลายเดือนตุลาคม 2556 ผู้แสวงบุญชาวไทยมุสลิมจากซาอุดิอาระเบียเริ่มทยอยเดินทางกลับประเทศไทยบนเครื่องบินขากลับสู่สนามบินสุวรรณภูมิแอร์โฮสเตสสังเกตว่าผู้โดยสารชายผู้หนึ่งที่ไปร่วมแสวงบุญอายุ 60 ปีมีอาการไข้ไอมากเมื่อถึงสนามบินผู้ป่วยรู้สึกเริ่มเหนื่อยหายใจเร็วจึงเข้าพบแพทย์ที่คลินิกในสนามบินแพทย์ส่งตัวเข้ารับการรักษาต่อในโรงพยาบาลในช่วงเวลาใกล้เคียงกันมีชายชาวปัตตานีอายุ 50 ปีเริ่มป่วยเป็นไข้ไอจึงได้มารับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเจ้าหน้าที่ได้ตรวจรักษาเบื้องต้น ต่อมามีอาการเหนื่อยหอบจึงเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลชุมชนแพทย์ซักประวัติพบว่าผู้ป่วยเป็นผู้แสวงบุญที่เดินทางกลับจากการประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แพทย์จึงเก็บตัวอย่างส่งตรวจและวินิจฉัยโรคว่าเป็นปอดบวมจึงได้ส่งตัวผู้ป่วยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดและแยกผู้ป่วยไว้ห้องแยกผู้ป่วย ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการพบว่าเป็นผู้ป่วยยืนยันเมอร์สโคโรนาไวรัส ส่วนรายแรกที่ตรวจจากสนามบินไม่ใช่เมอร์สโคโรนาไวรัส กระทรวงสาธารณสุขได้หารือผู้เชี่ยวชาญและออกแถลงข่าวเรื่องพบผู้ป่วยเมอร์สโคโรนาไวรัสรายแรกในประเทศไทย รวมทั้งรายงาน ต่อองค์การ
Basically, in their discussions, I think what they
อนามัยโลก ท่ามกลางความ สนใจอย่างมากของ
said was that the current situation, the current virus
สื่อมวลชน และประชาชนมีสื่อมวลชนบางส่วนไปขอสัมภาษณ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดปัตตานีและไปบ้านผู้ป่วย จากสถานการณ์ดังกล่าวเบื้องต้นท่านจะมีแนวทางดำเนินงานอย่างไร